สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลายฟ้า channel นะคะ เออก็ห่างหายไปนานเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ มีเวลาเลยตอนนี้นะคะเลี้ยงหลาน หลานก็ได้ห้าเดือนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ จะไม่ค่อยมีคลิปปล่อยออกมาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ ก็ นานๆทีนึกอยากทำนะคะวันนี้จะพามาดูสวนนะคะ สวนก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาทำก็รกมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น ดอกกุหลาบหินนะคะกุหลาบหินก็ เริ่มโรยลาและเริ่มร่วงแล้วดอกไม่ค่อยมีแล้ว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผกากองนะคะผกากองก็ ดอก ผกากองก็ดอก ย้ายนะคะย้ายมาใส่กระถางเลย เลยดอกยังไม่ออกนะคะ จาก อยู่ในกระถางเล็กมาใส่กระถางใหญ่นะคะ นี่ก็จะเป็นดอกเฟื่องฟ้านะคะ สวยงามมากนะคะสีนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ดอกร่วงไปเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพุดสามสีนะคะ ดูที่นี่เพี้ยมาลงอีกแล้วนะคะเพี้ย พุดสามสีนะคะดอกต้นก็ยังเล็กอยู่นะคะ ดอกยังไม่ค่อยมี เพี้ยก็ชอบเล่น เอเกาะยอดเนาะ เกาะยอดมัน ใครมีต้นพุดสามสีก็คอยดูเพี้ยนะคะเพี้ย เนี่ย เพี้ยเขาจะมาเกาะยอดดูสินะขาวๆเพี้ยแป้งนะคะ เดี๋ยวต้องหายามาฉีด ไปไปดูบอนกันเลยนะคะ ข้างในนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นดอก โป๊ยเซียนนะคะ อันนี้บอนสีนะคะ บอนสีก็ ยุบตัวไป ยุบตัวไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วเขาก็แตกใบใหม่มาเนาะ แตกยอดแตกกอดีจังนะคะ ปีกกินนารีดูนะคะ ปีกกินนารี ยุบเหลือแต่หัวนะคะ อันนี้กระถางปีกกินนารีนะคะ เนี่ย ถ้าใครเลี้ยงบอนสีถ้าเขายุบตัวก็ บำรุงเขาด้วยปุ๋ยนะคะ เขาจะแตกกอ มาใหม่อีก อันนี้ไม่สวยเลยเนาะ เนี่ย เอ่อ เพชร เพชรพันล้านนะ อ่ะ เพชรพันล้านเนี่ย ไม่สวยเลยนะคะ ดู ตอน มันจะมีสีป้ายนิดเดียว ถ้าสีเขาป้ายเยอะๆหน่อยเขาจะสวยเนาะ อันนี้ทำไมสีมันป้ายไม่เยอะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนาะ รู้สึกว่าจะเป็น เออ บันดาลทรัพย์นะคะ นะ ป้ายหลุดร่วงเลย น่าจะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ธาตุบางแก้วนะคะ นี่ เขาเลี้ยงในตู้ใบใหญ่ใหญ่นะ เราเลี้ยงนอกตู้ดูนะคะ ธาตุบางแก้ว นี่ ใบใหญ่ประมาณ เอ่อ กว่าฝ่ามือนะคะ ใบใหญ่สุด เขายุบตัวไปก็เพิ่งแตกกอมานะคะ อันนี้ไม่รู้บอนอะไรเนาะ สีแดงแป๊ดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ชื่อ เอ่อ คนทางบ้านเขา เขาเอฟมานะคะ แม่ เขาบอกว่าลูกไม้ ลูกไม้ สวยงามนะคะ ใบสีแดงแป๊ดเลยนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ พามาดู อันนี้ก็แตกกอพุ่มเป็นพุ่มเป็นกอนะคะเนี่ย นี่กำลังแตกกอ นี่ก็ยุบใบไปนะคะ อันนี้โอ้ป้ายเป้ยไม่มีเหลือแล้วนะคะเนี่ย ป้ายเป้ย หลุดหมดจำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นมัคควานนะคะ มัคควานรังสรรค์ บางทีสีเขาก็ออกมาเป็น ทำไมสีนี้เขาออกมาเป็นอย่างนี้ แต่อีกต้นหนึ่งสีเขียวปัดเลยนะตรงเนี้ย อันนี้เขาจะเป็นสีเขียวอ่อนๆเนาะ เขาน่าจะกลายเนาะ นี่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  ต้นแม่เขาจะเป็นอย่างสีอย่างนี้ นะคะ ดู สองกระถางนี่ บอน บอนชื่อเดียวกันนะคะ มัคควานรังสรรค์ แต่อันนี้สีเขาจะออกสีต้องอ่อนอ่อนนะ สวยงาม อันนี้เขาจะออกสีเขียว นี่นะคะ แยก แยกหัวมา แยกหัวมานะคะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ผ่านะคะ แยกหน่อ แยกหน่อนะคะเนี่ย เขาก็ยัง ยังกายนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนสีไปอีกหรือเปล่า อันนี้สีเขียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็ องคุลิมานนะคะ องคุลิมาน องคุลิมานก็ไม่ต้นไม่ใหญ่เลยนะคะ แคะ แคะแกน ถ่ายรูปยังเอ ถ่ายไว้ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เวียนหัว อันนี้ก็สวยงามมากนะคะ นี่ ที่บ้านจะมีแต่บอนสีแดงๆเนาะ สีแดงๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นม้ากันตกะนะคะ เนี่ย ก็เลี้ยง เอ่อ เขาฤาษีไว้ นิดนึง เพื่อเป็นร่มเงานะคะ บอนออกมาสวยสวยเยอะนะคะ นี่ดูอันนี้เพชรเจ็ดสีใช่ไหมนะ น่าจะใช่นะคะ เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีมันก็ออกมาหน้านี้นะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันไม่ได้เจ็ดสีแล้วนะ เหมือนมันจะกลายเนาะ รู้สึกว่ามันจะกลายนะคะ เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีนี่จะมีสีเขียวสีแดงสีอะไรจุด จุดผสมผสานสีกันได้ลงตัว แต่อันนี้มันมีแค่ สองสีเองนะคะเพื่อนๆ นี่ก็บอกเป็นบอนเพชรเจ็ดสีนะคะเนี่ย แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ เอ่อ จะเป็น อะไรเนาะ สวยงามนะคะ สวยงามมาก ซื้อมาจนแบบว่าจนป้ายเป้ยผุหมดแล้วอะ นี่ อันนี้ม้า ม้ากันตกะ นี่ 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 นี่น่าจะเป็น เอ่อ ปีกกินรีนะคะเนี่ย ต้นน้อยน้อยเนี่ย น่าจะเป็นปีกกินรี หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้เนาะ ก็มีสารพัดนะคะ บอนสีมีสารพัด แต่ก็จำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ช่วงหน้าฝน โอ้โห ขยุบ ขยุบตัวลง อันนี้ก็ดู ดูนะคะเนี่ย อ่า เพี้ยนะคะ เพี้ยลายแดงมาลงก็เอา เอ อ่า ยาเบื่อปูมาโรยนะคะ ก็โรยอยู่ได้ประมาณสาม สามสี่เดือนประมาณนั้นนะคะ หลังจากนั้นมันก็เกิดขึ้นอีกนะคะ ถ้าเราทิ้งระยะไปยาวนานนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ปุ ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง มันก็เกิดขึ้นอีกนะคะ อันนี้สวยงามมากนะคะ อันนี้ สวยงาม อุ้ย บอนสารพัดนะคะ มีสารพัดชื่อ จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ หอมดอกพุดมากเลยนะคะ ในสวนนี้ก็มีดอกพุด อ่า พุดดอกพันใหญ่แล้วก็ พุด พุดดอกอันนี้เนี่ยมันจะหอมมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะ เนี่ยกลิ่นเขาหอมแรงมากเลยพุดเนี้ย เขาเรียกพุดอะไรเนาะ พุดร้อยมาลัยเหรอ เนี่ย พุดอันนี้เนี่ยจะเข้ามาในสวนนะกลิ่นจะหอมมากเลย แต่ดอกเขาจะมีไม่ทั่วเนาะ เพราะว่า จะมีบุ้ง ชอบมากินใบมากินดอกอ่อนๆนะคะ บุ้งสีเขียวๆตัวใหญ่ๆอ่ะ ชอบมากินใบอ่อนๆแล้วก็ดอกอ่อนๆที่กำลัง ตุมๆน่ะ บุ้งที่มีหนวดอ่ะ บุ้งผีเสื้อตัวใหญ่ๆอ่ะที่มีหนวดเขียวๆอ่ะ โอ้โห เจอบ่อยมาก แต่ช่วงนี้มันก็เว้นระยะหน่อยนึงนะคะ ที่มันแตกใบอ่อนมา ช่วงหน้าน้ำอ่ะ บุ้ง บุ้งตัวใหญ่ๆอ่ะ เยอะมาก อันนั้นเผลอแป๊บเดียวนะคะ มีตั้งห้าหกตัวนะคะ กิน คืนเดียว เรียบเลยนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ ก็คิดถึงเพื่อนๆ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดู นะคะ ในสวนนี่ในสวนของเรา คิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยต้องมาทำคลิปให้เพื่อนๆมารับชม กันบ้างเนาะ ก็ฝากด้วยนะคะ ช่องปลายฟ้า channel นะคะ กด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ